เมื่อเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2555 ที่วัดถ้ำเขาวง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จัดให้มีการอบรมครูในโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรม โรงเรียนดีศรีตำบล อันเป็นโครงการจากนโยบายหน่วยงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการให้ความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม และการปฏิบัติธรรม แก่ครู 68 แห่งทั่วประเทศ
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
สำหรับที่วัดถ้ำเขาวง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดการอบรมผ่านไปแล้วจำนวน 3 รุ่นด้วยกัน โดยมีครูที่เข้าร่วมอบรมรวมกันจำนวนเกือบ 1,000 คน
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้
เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2555 อันเป็นวันเปิดการอบรมเป็นวันแรก พระราชปริยัติยาธร เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดอบรม
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
ระยะการอบรมในแต่ละรุ่น จะใช้เวลาในการอบรม 5 วันด้วยกัน
ไม่ต้องให้
กิจกรรมต่างๆในระหว่างการอบรมมีมากมาย โดยเน้นให้ความรู้หลักธรรม และการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม ตามหลักของวัฒนธรรมชาวพุทธ ทั้งนี้เพื่อให้คุณครูทั้งหลาย ได้นำหลักการที่ถูกต้องดีงามเหล่านี้นำไปใช้ชี้แนะสั่งสอน แก่ลูกศิษย์ นักเรียน นักศึกษา เป็นการปลูกฝังความดีงาม ตามหลักพุทธศาสนาของเรา ให้บังเกิดผลดีต่ออนาคตของเยาวชน และเติบโตเป็นพลเมืองดีมีคุณภาพ เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง และประเทศชาติสืบต่อไป
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง
สำหรับการอบรมครูในโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรม โรงเรียนดีศรีตำบล ของคณะครูจากจังหวัดมหาสารคาม ได้ผ่านการอบรมไปแล้ว 3 รุ่นด้วยกัน ณ ที่วัดถ้ำเขาวงแห่งนี้ ทางวัดถ้ำเขาวง ซึ่งได้จัดสถานที่อำนวยความสะดวกในการอบรม ให้ผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อย จึงขอแสดงความยินดีกับคณะครูของจังหวัดมหาสารคาม ขอให้ท่านทั้งหลายจงนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมนี้นำไปถ่ายทอด แก่ศิษย์ของท่าน ให้บังเกิดผลสำฤทธิ์เทอญ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู